สำบายดีพี่น้อง อีแม่ข่อยมาแล้ว อีแม่แก้วมายามข่อยแล้ว เสียงเจ๊แก้วแว่วมาแต่ไกล มาแต่ บ่ไกลบ้านติแม่ รอบนี้คือไกล ไกลกว่าเก่า
มื้อวานบ้านหนองยาปองเพิ่นมาขายเสื้อ เพิ่นมาขายเสื้อ เพิ่นเห็นรถเจ้าอยู่ เพิ่นว่า คันเขียว เพิ่นว่า
ติ
เจ้าไปเล่นอยู่บ้าน ไอ้แถวบ้านน้ำเต้าแม่นบ่
บ้านน้ำเต้าใสมื้อใด บ่ มื้อคืนลูกอยู่พุ้นตั๊ว
อยู่ไส
มื้อคืนลูกอยู่อันเครื่องในเด้ บ้านแดงหม้อเด้ มื้อคืนนี่
แม่นบ่
แม่น ยังซุ้ม เลี้ยวยังซุ้มออกไป ไปเลี้ยวบรรทัดน้อยแหม
ดองน้องสาวข่อย มันว่ามันสิเอาหมู่ข่อยไป ข่อยก็เลยว่า ติ เทิงดองน้องข่อยแล้วว่า
นี่แม่นเลยแยกบรรทัดน้อยแม่นบ่ ทางออกไปเส้นเครื่องในยังซุ้มมันน่ะ
เออ นั่นล่ะ
นั่นล่ะ ก็เลี้ยวบรรทัดน้อยก็เข้าไปกับบ้านแดงน้อยตอนนั้น เออ โรงเรียนนาคำเมื่อคืนนี่
คันแม่นบ่มีหม่องนี่ ข่อยก็สิไปที่เมื่อคืน
โอ้ เพิ่นเลยดักอยู่นี่ ไกลบ่มื้อนี้ ไกลบ้านอีแม่บ่
ก็อยู่นี่บ่
แม่น
เจ้ามาทางใดให้ข้อยถาม
ลูกก็เข้ามานี่แหละ เข้ามาบ้านคูซอดนี่แหละ ตรงมานี่
โอ้ย บ้านนกเจ้าเนี่ยจะไปบ่ บ้านนกเจ้า
บ้านนกเจ้าบ่ มันไกลมาอยู่ติ
ไอ้บ้าบ้านคูซอด วัดบ้านหนองนกเจ้านั่นแหละ เออ บ้านข่อย
ติ
เออ
ไกลมานี่เด้เนาะ
ข่อยก็ว่า
บ้านหนองนกเจ้าก็หม่องนี่ตัว หม่อง
เออ
ทางมุมวัด บัดนี้ เฮาเลี้ยวซ้ายก็สิออกศรีเกษนั่นวะ
เออ
ออกทางเส้น
ไอ้อันพุ้น มาจากพุ้นคูซอดจะตรงมาเลย จ้ะ บ่ได้แวะไป
ถ้าเลี้ยวซ้ายน่ะบ้านหนองนกเจ้า
เออ เออ เขาป้ายไว้อยู่
ลูกก็เรียนเส้นนั้นประจำ เมื่อวานก็มาหั่นเด้ เมื่อวานก็มาแต่รัตนะ ก็ออกมาบ้านนี่แหละ ออกมาวัดน่ะก็เลี้ยวขวาก็ออกมาคูซอด จ้า
นายุทธเราสิแวะบ่เนาะ บ่แวะ บ่แวะก็อย่าว่า อย่าแวะเถาะ ก็ว่า
บ่แวะจังแล้วเนาะ บ่ฮู้จักว่าบ้านอีแม่อยู่หั่นเนาะ
ก็บ้านนกเจ้านั่นล่ะ
ติ
เออ
วัดถามฮู้จักหมดบ้านเลยติ
เออ ฮู้หมดล่ะ
โทษ ชื่อเสียงดังแต่อีแม่ข่อย
บัดนี้ก็คันผ่านก็แวะ
เออ แวะหาอีแม่ได้ล่ะ
ตัวแม่ บ่ฮู้จักว่าอีแม่
ข่อยก็ว่าอยู่ ข่อยว่ามื้อนี้ข่อยก็โทรหาเจ้า
บ่ฮู้จักว่า
ติดอยู่ แต่ว่าเจ้า
บ่รับ
เจ้าก็บ่ได้แวะล่ะ
ลูกก็ไว้เทิงรถกันว่าจั่งซั่นน่ะ รอบนี้เป็นรอบที่เท่าใดปีนี้
ข่อยว่ามันรอบสามรอบสี่
<laughs> ส่วนมากอีแม่เราสิไปยามในเขตอำเภอเมืองเนาะ แล้วก็อุทุมพร โซนทางพู้น ทางบ้านกันเหลือง โซนทาง
ข่อยไปพู้น
เออ ทางบ้านโคกจาน
นี่คันแม่น อันว่าบ่มาจุดนี้ก็ไปที่เมื่อคืนนี่
เออ
ดองน้องข่อย
โอ้ มื้อนี้มาจักคนมื้อนี้
มื้อนี้มา สาวหลาบ่ได้มา สาวแหวบ่ได้มา
จ้า
ลูกเพิ่นสิไปโรงเรียน หลาน
มื้อนี้มาอันใดก็
เออ มาสาว ตัวหนังสือไผนี่
ตัวหนังสือหลาน
นี่ว่าตัวหนังสือ
ข่อยเขียนบ่งาม
ตัวหนังสืออีแม่มันคือสิวัยรุ่นแต่สิ
งามแต่ว่าติวัยรุ่นว่าติ
เออ
มื้อนี้มาอันใดก็
อันนี้ว่าให้ไปหยังก่อนนี่เนี่ย
โอ้ย โทษนะ เดี๋ยวข่อยหาชี้แจงให้เจ้าบ่ฮู้
นี่ บุกมาฮอดหลังเวที เปิดมาแล้วพี่น้อง เปิดมาแล้วครับ เปิดมาแล้วครับ
นี่
นี่
นี่ตัวหนังสือข่อย
เออ นี่เอามาให้แล้ว
ชั้น ป.4 นายุทธพร้อมชั้น ป.4
ได้แม่
เออ นั่น
เออ งามอยู่เด้อ
งามอยู่เด้อ
ชั้น ป.4 แล้วข่อยบ่ให้เจ้าตอนนี้ดอก ข่อยสิให้ตอนเจ้า
เล่นตลก
คนหลายๆ
เล่นตลกติแม่
เล่นตลก เออ กันใส่ข่อยก็บอกเพิ่นแล้ว
เออ
ข่อยบ่มีซอง เจ้ามีซองบ่
บ่มีเหรอแม่ บ่ต้องใส่ดอกเด้ เขาเป็นใบโลด โอ้ย แม่นแก้วข่อยเอานี่มา
เจ้าจะว่าข่อยจังซั่นจังซี่
นี่ก็ขึ้น
จังมันเป็นอีหยัง มันก็อันนี้อัน
ก็ให้ ติดใจ ก็สิให้ช่วงตลกเท่าแล้วนี่แม่
ฮะ
พ่อยุทธขึ้นตลก
กับยายเวอร์
เออ บ่
เออ กับยายเวอร์
เป็นตลก
อันแล้วก็แล้วแต่เจ้า
แต่ว่าอีพ่อ
ก็เจ้าก็
อีพ่อพญากับอัน
เออ
พระเอกกับแม่นมน่ะเพิ่นสิขึ้นช่วงลำกับไดมอนด์
โอ้ย นี่ล่ะ มันนกเจ้าได้มา
นี่ติ
เอาเพิ่นคือขึ้นไปละแม่
เพิ่นไปหาไอ้มะนะ
โอ้ เพิ่นเฮียนมะนะ มันทุ่งนาฝนครึ้มมาสองรอบสามรอบแล้วเด้อพี่น้อง อวยลงไปคือเก่า
ข่อยเอาคันฮ่มมานำตัวบ่อยู่
บ่ตกดอกแม่ มันมาสองสามเที่ยแล้วเด้นี่มื้อนี้
นั่นล่ะ ข่อยจังว่า
อื้อคือมาก็กระแตกไป แสดงว่าบ่มาที่เพิ่นแฮงอยู่ เพิ่นเบิกฟ้าเบิกฝนพุ้นละแล้วบุญแล้วท่าน
อย่าให้มาเถาะ
เนาะ นี่ก็ลำบาก
ให้มันม่วนๆ ก่อนจะค่อยมาเนาะ
ให้มันแล้วบุญแล้วงานไว้มื้อนี้มื้อผ้าป่าติมื้อนี้ ผ้าป่าพร้อมบุญบั้งไฟนำติ
เจ้าออกจากนี่ไปไสบัดนี้
มื้ออื่นบ่แม่นเล่นอยู่อั่นเลดบ่ แม่นบ่เฒ่า
จักติ
ได้ยินว่าทางพุ้นล่ะ ทางอุบลพุ้นล่ะ
เออ
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิวนกลับขึ้นมาศรีเกษเฮาคือเก่านี่ล่ะ
บ้านใดบัดนี้
จักมันคิวงานอยู่ในผู้ได้ยินแต่เขาว่าจั่งซั่นล่ะ ก็สิวนกลับขึ้นมาทางเก่านี่ล่ะเพิ่นว่าซั่น
บ่ หมู่โจ้จังใดเพิ่นจะมีน้องอีกวะ
ผู้ใด
หมู่โจ้
โอ้ย เพิ่นเฮ็ดเอา
เพิ่นเฮ็ดเอาตัวแม่
เพิ่นเฮ็ดเอา
อันรอบนี้เพิ่นเฮ็ดเอาเด้
โอ้ย เพิ่นเป็นสิได้แฝดซะบ่
เพิ่นเฮ็ดเอา
บ่ เพิ่นเฮ็ดเอาผู้ชาย
บ่
จ้า เพิ่นมีเงินเนาะ เพิ่นเฮ็ดเอา
หมู่เจ้าก็มีคือกัน ข่อยก็มีคือกันนะ
แม่น หังบ่หลายแม่ หังบ่หลาย
พอได้ใช้ละแม่ ลูกเรียน
บ่ทันได้หลาย
บ่ เรียนอยู่จักคน โอ้ย ข่อยบ่อยากพากดอกเรื่องเรียน ข่อยทุกข์ย้อนหลานข่อยเรียน
จ้า
ลูกเรียน ลูกเรียน
สำบายดีแม่ โอ้ย ไต่คู่มาบัดทีนี้
เบิ่งแหน่ เบิ่งจนบ่มีเงินสิเติมเน็ตแล้ว
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
บ่มีแนวฝาก งานศพในบ้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ย่างมาจังได๋เห็น
อยู่พุ้นมาพ้ออยู่พี้
มาถามหา
กับข่อย
อีแม่ข่อยเนาะ
แม่น มาหาแต่
ถามหาแต่พ่อยุทธ แต่งตัวถ่าแต่เที่ยงพุ้นนี่ บ่มีรถ ขี่รถบ่เป็นเด้ มาบ่ได้ ต้องพามา ขี่มอไซค์
เงินเต็มกระปอกกระเป๋าก็บ่ซื้อ ซื้อก็ขี่บ่ได้
ขี่บ่ได้
ซื้อแม่นรถไฟฟ้าได้แม่ ขี่ปอดไป
แต่ข่อยบ่กล้านะ ยุทธเอ้ย ข่อยย้านไปตำเขา ข่อยย้านไปตำอย่างเดียว
ยังแม่ แต่ว่ามดหลายหลายเด้ เออ มดหลาย
ข่อยย้านข่อยไปตำ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ่ บอกอีแม่ไป อย่าหยับไปหามัน เห็นบ่
ข่อยย้านแต่ไปตำเขา อย่าว่าข่อยเหยียดขาเด้อเนาะ
จ้ะ
เหยียดรถ
ปวดขา
ข่อยอันโคตรขึ้นบ่ได้ เอาไปหาซื้อข้าวกับข้าวมากินเด้อ
สิซื้อกับข้าวมาฝาก
บ่ได้ยากหมู่ลูกหมู่เต้าเด้ บ่ยากนำเด้ มื้อนี้พุ้นกับคำมอดสิตูดใส่กันอยู่ เพิ่นได้ปลามาต้ม
อันเบิ่งในอันนี้เนาะ
อยู่รถเพิ่นทางพุ้นแม่
นี่บ่แม่บ่นี่
จ้า
อันเบิ่งในอันนั้นคือจังอ้วนๆ ขนาดก็ขาแสดงว่าไปทัวร์ดูก็เลยผอมมั่ง
มันก็จังซ้ำนี่แหละแม่
แต่ว่าอยู่ใน
หลานสาวเป็นไดเพิ่นเรียน คือจังเพิ่นร้องเพลงม่วนอยู่
จ้า ไปโรงเรียนเนี่ย
หลานสาว ติดตามจนว่า
เรียนไส
เรียนอยู่ ม.มมส
เออ ฮู้
มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เขามักทางเรียนแม่
เขามักทาง
เขา เรียน แม่กับพ่อเอิ้นมาบ่ได้
มักนิสัยเพิ่นแม่เนาะ
จ้า
เรียบร้อยแล้วก็
มีแต่ยิ้ม เว้าม่วน มีแต่ยิ้มอย่างเดียว
เออ อัน
ตอนพ่อยุทธหัดร้องเพลงที่อยู่ในบ้านที่เพิ่นใส่ชุดนักเรียนน่ะนะ
จ้า
เพิ่นบ่มักมาทางแต่เฮา
แม่น พ่อกับแม่คุ้ม
ก็บ่คุ้ม ก็บ่นั่นดอกแม่ ก็แล้วแต่เขา เขาอยากเรียนก็เรียน
จะไปบังคับ
เขาเรียนเด้อ ซะสันมักเรียนก็เรียนไปก่อน
บังคับ
บ่
อันเบิ่งพ่อยุทธลางเทื่อแล้วก็คลานเข้าไปนอนใต้ท้องรถนี่
เจ้าออกมาตั้งหันได้ไหมแม่ ออกมาเดี๋ยวนี้เด้ มานั่งเดี๋ยวนี้เด้
ถ้าบ่ได้ไปไสก็ไปลำ แล้วแสดงหม่องใดก็เปิดเบิ่งสินะ แต่เรียนนั่นนี่บ่เป็นดอก
เบิ่งให้แหน่เด้อ แม่ฝากเบิ่งคลิปให้นำแหน่
มันลงบ่เป็นเบิ่งดูเด้ แต่สิลงจังใดจังสิได้
สิว่าจังใด
มีแต่ผู้นี่ นี่ นี่ เป็นเด้อ
มันสิมียกโป้ตัวแม่ มันสิมียกโป้
มันยกหม่องใดล่ะพ่อ
มันอยู่ใต้คลิปมันเด้ ใต้รูป มันสิเป็นรูปยกโป้จังซี่
นายศ
จ๋า
เจ้าไล่มาอีหยัง ข่อยบ่ฮู้
เออ
ข่อยก็บ่ฮู้ว่า ไอ้อัน
แต่น้องสาวเราเก่งอยู่นี่ น้องสาว
หยุด อดว่า
กดไลค์
ข่อยก็ว่า ห่วย พ่อยุทธเราไล่มาหยังเนาะ สองเทื่อข่อยก็เฮ็ดบ่เป็น ข่อยเฮ็ดบ่เป็นเด้อตัวนี้
ตั้งแต่แม่บอกมื้อนั้นก็ยังจำบ่ได้ สมองสิโทรหาก็ยังกดหาบ่เป็น
พี่น้อง